สวัสดีครับ วันนี้นะครับเราผมก็จะมาสาธิตการตั้งค่าให้เครื่อง host สามารถมองเห็นเครื่อง guest ได้นะครับ ก็ลองมาดูวิธีกันนะครับเริ่มแรกนะครับที่จะแนะนำก็คือให้เช็ค ไอ พี ก่อนนะครับของ VirtualBox นะครับ ว่าเครื่อง host ได้ ไอ พี อะไรมานะครับในการพิมพ์ ซี เอ็ม ดี นะครับที่ Start ไปเป็น DOS นะครับ แล้วก็พิมพ์คำว่า ไอ พี config นี่นะครับ enter นะครับ เราก็จะได้เลข ไอ พี ของเครื่อง host นะครับ ตัวนี้นะครับก็เป็น หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปด จุดห้าหกจุดหนึ่ง นะครับ ต่อมาเราก็มาตั้งค่าที่ตัว Virtual Box นะครับ มาที่ Setting นะครับ ที่ Network นะครับ มาที่ Adapter สอง นี้นะครับ มาเปิด Enable Network Adapter ไว้นะครับ ตัวนี้เลือกเป็น Host Only Adapter นะครับนะครับ เพราะเราจะทำการเชื่อมต่อนะครับ ระหว่างเครื่อง host และเครื่อง guest นะครับ ก็โอเคไปครับ แล้วเราก็รันเมื่อมาถึงหน้าล็อกอินนะครับ แล้วก็ล็อกอินเป็น user ปกติก่อนนะครับ ต่อไปใส่ password ที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับถึงหน้าตรงที่เราใช้สิทธิ์ของ user นะครับ อันนี้เราจะใช้สิทธิ์ของ root นะครับ ก็ต้อง su root เข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็ใส่ password ที่เราตั้งให้กับ root นะครับเห็นไหมครับ เราจะได้สิทธิ์ของ root แล้วนะครับตรงนี้ผมจะเคลียร์สกรีนก่อนนี่นะครับ วิธีการตั้งค่านะครับ อย่างแรกเราต้องไปเปิด เปิดก่อนนะครับ ไปที่ nano นะครับ slash etc network นะครับ slash interface เนี่ยนะครับ แล้วก็กด enter นะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้ก็เราจะได้บรรทัดนี้นะครับ primary network interface นะครับ เราต้องทำการเพิ่มบรรทัดนี้เข้าไปอีกหนึ่งหนึ่งคำสั่งนะครับ ให้เป็น eth หนึ่งนะครับ วิธีลัดนะครับ อันนี้แนะนำครับก็กด Ctrl K นะครับ คัดตัวนี้ออกไปนั้นก่อนนะครับ cut text นะครับ แล้วก็กด Ctrl U นะครับการคัดมันก็จะปล่อยไปให้ให้เรานะครับเห็นไหมครับ เราก็จะได้อีกคำสั่งอีกหนึ่งคำสั่งแล้วนะครับ ตัวนี้นะครับ auto eth นะครับ จากศูนย์นะครับ เราก็เปลี่ยนเป็นหนึ่งนะครับ ทั้งบนทั้งล่างเลยครับกด Ctrl X นะครับ กด yes นะครับ เพื่อเซฟค่า แล้วก็ใช้ชื่อเดิม interface นะครับ ก็ enter ไป ขั้นตอนต่อไปเราก็สั่งให้ restart network นะครับ เราใช้คำสั่งนี้นะครับ etc init d นะครับสำหรับตัวนี้ต้องเป็น network นะครับ working เสร็จแล้วก็พิมพ์คำว่า restart อ่าตอนนี้ระบบจะ restart นะเราลองมาเช็ค ไอ พี ดูนะครับ โดยการพิมพ์ก็ ifconfig นะครับ เราจะสังเกตเห็นว่าในเซิร์ฟเวอร์ของ Linux นี่เราจะใช้คำสั่งคนละตัวกับ Windows นะครับ Windows ใช้ ipconfig นะครับ ถ้าเป็น Linux จะใช้ ifconfig ครับลองกด enter นะครับ เราก็จะได้หมายเลข ไอ พี มานะครับ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปดจุดห้าหกจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง ซึ่งเป็น ไอ พี อยู่ที่กลุ่มเดียวกับตัวนี้นะครับ หนึ่งเก้าสอง หนึ่งหกแปดจุดห้าหกจุดหนึ่ง เห็นไหมครับมันอยู่ในวงเดียวกัน อันนี้เราจะมาทำการทดสอบนะครับในการใช้โปรแกรม PuTTY นะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เชื่อมต่อกับเครื่อง host นะครับ ลองดูนะครับ ว่าสามารถเชื่อมต่อได้หรือไม่นี้ตั้งไว้นี่นะครับ หมายเลข ไอ พี ตัวนี้นะครับ เราต้องกำหนดเป็นหมายเลขของ host นะครับ ก็คือ หนึ่งเก้าสองจุดหนึ่งหกแปดจุดห้าหกจุดหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะครับ คือหมายเลขที่เป็นของ host นะครับ อี ที เอช หนึ่ง นะครับ ใช้พอร์ต สองสอง นะครับ ในการเชื่อมต่อ ในกรณีนี้เราอยากจะเราสามารถจะรู้พอร์ตได้โดยการให้ท่านพิมพ์ nmap นะครับ localhost นะครับ ถ้าลอง enter ดูครับ เราจะเห็นนะครับว่าระบบเปิดพอร์ตอะไรครับ ในหน้าที่นี้ผมเปิดพอร์ต สองสอง slash tcp open ssh ไว้นะครับ มันก็เราจะต้องใส่พอร์ตตรงนี้ไว้นะครับ ให้มันเป็นพอร์ตเดียวกัน ในกรณีที่ท่านเปลี่ยนพอร์ตไปก็ต้องใส่พอร์ตให้ถูกต้องนะครับผมจะ Open นะครับเป็นการทดสอบโดยการใช้ PuTTY PuTTY เชื่อมต่อได้แล้วนะครับ ก็จะให้เราล็อกอิน เราลองล็อกอินเป็น use ดูนะครับ Enter จะให้ใส่ password นะครับ เหมือนกับตัว VirtualBox เลย ใส่ password ไป อ่า เห็นไหมครับ เราก็สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ ลอง su root ไปนะครับ ใส่ password ของ root นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ยากเลยนะครับ ลองเช็ค ไอ พี ดูครับ จาก terminal ของตัวนี้นะครับ ifconfig enter ปุ๊บ เราก็จะได้ ไอ พี มาเหมือนกับเราอยู่หน้าเครื่อง host เลยนะครับ ตอนนี้ ไม่ยากใช่ไหมครับ ลองทำดูนะครับ สวัสดีครับ